โอ้สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เก๋อยู่กับน้องกายนะคะ นี่น้องกาย
สวัสดีค่ะ
น่ารักเชียวเป็นน้องใหม่นะคะ ของเวล999ใช่ไหมน้องกาย แล้ววันนี้
ใช่ค่ะ
เรามาทำอะไรพูดไปเลยลูก
วันนี้เรามาดูที่ดินนะคะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะอำเภอหล่มสักนะคะ ก็เราจะมาดูก็มีเนื้อที่ 6 ไร่นะคะ เดี๋ยวตามน้องสกายมานะคะ น้องสกายจะพาไปชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ
โอเคน้องสกายพาชมนะคะ เดินเข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวพี่เก๋แพนให้ดูถนนนะคะ นี่พี่เก๋จะให้ดูถนนด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สะดวกสบายนะคะ เข้าออก แล้วด้านนั้นนะคะ เป็นที่ของเพื่อนบ้านนะคะ คลีนไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ข้างในนู้นมันจะเป็นวิวไกลๆนะคะ เป็นวิวไกลๆเลย นี่คือด้านหน้าแปลงนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะตามน้องสกายไปแล้วนะ เราเริ่มเข้าสู่ดินแดนของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องไปสืบข้อมูลมาจากคุณลุงนะ น้องสกายอย่าเดินไกลพี่เก๋นะคะ เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินนะ
ได้เลยค่ะ
บอกมาเลยค่ะ รู้อะไรมาบ้าง
ก็ที่ดินผืนนี้นะคะ ก็จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดเลย ก็อนาคตใช้งานได้แน่นอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสะเดานะคะ ต้นสะเดามีประมาณ 20-30 ต้นนะคะ
โอ้
แล้วก็ยังมีต้นไม้อีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นต้นสักนะคะ
เดินไปเลยค่ะ
ตามน้องสกายมาเลยนะ
พาไปชมเลย ต้นสักหน้าตาเป็นยังไง
ก็ต้นใหญ่มากค่ะ โอบล้อมไม่หมดนะคะ แล้วก็จะมีต้นประดู่ด้วย ส่วนต้นพะยุงนะคะ ตรงนี้ก็เพิ่งปลูกนะคะ ได้ประมาณ 1 ปีประมาณ 80 ต้นค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวตามน้องสกายมาอีกนะจะพาไปชมบรรยากาศ
เอาเลยค่ะ หลังจากที่เราไปสืบจากคุณลุงกับคุณป้าแล้วนะคะ ก็รู้ว่ามันมีเยอะนะ
อันนี้มีถนนลูกรังด้วย
แล้วต้นไม้เรามันไม่ได้มีชุดเดียวนะสกายเนาะ มันมีชุดเล็กชุดจิ๋ว
ใช่ค่ะหลากหลายเลย
ชุดกลาง ชุดใหญ่ แบบนี้นะคะ แบบเนี้ยที่เขาปักไว้เนี่ย คือมันเป็นไซส์เล็กๆนะคุณลุงแกเพิ่งเอามาลงนะคะ นี่ ที่ปักไว้เนี่ยมีต้นไม้หมดเลยนะกาย ตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นต้นหญ้าเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาไปเลยค่ะ พี่เก๋จะช่วยเสริมเฉยๆ
ก็ถ้าได้คลีนนิ่งนะคะ ก็คือสวยมากๆแน่นอน ทางลงก็จะเป็นทาง slope ลงไปนะคะ
อันนี้คือทางในแปลงนะคะ ไม่ใช่ทางสาธารณะนะ คือคุณลุงแกทำไว้ดีอะเนาะ แล้วนี่นะคะ ดินเป็นแบบนี้เลย คือที่เรามาเนี่ยฝนเพิ่งตกไปเนาะกาย
ใช่ค่ะ
แต่มันเดินสบายมากเลย มันไม่ติดเท้านะคะ แล้วที่นะคะ เป็นแปลงนี้มันพิเศษตรงที่ว่าแปลงอื่นจะเป็นทุ่งนาเนาะกาย แต่แปลงนี้มันเหมือนอยู่บนเนิน
ใช่ค่ะ
มีเขา slope สามารถมองเห็นวิวไกลๆเลยนะคะ เป็นความโชคดีมากที่ดินแปลงนี้ คือสวยนะคะ แล้วถ้าเราคลีนอะเอาคลีนเอาหญ้าออกหมดนะคะ เนี่ยเพราะมันยังรกอยู่นะคะ คุณลุงแกก็ไม่มีเวลาทำเนาะ แกก็จะลงต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์อย่างนี้แหละค่ะ เยอะแยะเลย ถ้าเราเอาไอ้ต้นหญ้ารกๆเนาะกายที่ไม่จำเป็นอะออก มันจะเห็นวิวไกลๆเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวน้องกายจะพาเดินไปนะคะนี่
เดินตามน้องกายมานะ ตรงนี้จะเป็นทาง slope ลงนะคะ แต่เป็นทางที่โอเคเลย ออกหมดเลยนะ
สามารถเอารถผ่านเข้ามาได้นะคะ
เนี่ยค่ะข้างทางก็จะเป็นต้นสะเดานะคะ
แล้ว โอเค
อยู่เยอะแยะเลย
แล้วทางที่ว่าใช้นะคะ มันจะติดฝั่งนู้นอีกเนาะ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นคือลวด
ใช่ค่ะ
ตรงนั้นนะคะน่ะเห็นเสา
ตรงนู้นก็มีถนนนะคะพี่เก๋
ใช่เป็นถนน มันจะมีถนนเหมือนเรามีถนนสองด้านอะแปลงนี้นะคะนี่ ประมาณนี้เดี๋ยวเก๋จะพยายามเดินให้เร็วนะคะ เพราะว่าไม่งั้นคลิปเรามันจะยาวนานแล้วน้องนัทนะคะ
<laughs>
เก็บภาพมุมสูงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวภาพมุมสูงเดี๋ยวเราจะมาโชว์กันอีกที
ก็ ลงยาวไปถึงต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนู้นเลยนะคะ ก็จะเป็นอยู่ในเนื้อที่ตรงนี้ค่ะ
เนื้อที่
6 ไร่ค่ะ
6 ไร่ 6 ไร่หรือ 6 ไร่กว่าๆแล้วเราจะไปเช็คกันที่เอกสารอีกรอบ
โดยประมาณค่ะ <chuckles>
แล้วคราวนี้นะคะคือวิวนะเนี่ยอย่างที่เก๋บอกว่ามันพิเศษตรงที่ว่ามันมีเนินของมันอยู่แปลงเนี้ยเนาะ
ใช่ค่ะแปลงอื่นจะ
แล้วลงมาก็จะเป็น
ต่ำๆหน่อยจะเป็นแบบ
ทุ่งนานี่เลย แต่ก็ดีนะไม่มีใครวางวิวเราอะ
ใช่ค่ะเราจะเห็น
ไม่มีเลยอะ
360 องศาเลย
นี่นะคะแล้วต้นไม้อะไม่ต้องออกหมดเนาะพูดถึงเนาะ
หากเรากินได้ด้วยนะ เก็บไว้ก็ได้ค่ะพี่เก๋เก็บไว้ใช้งานได้ไว้บังร่มอะไรได้ด้วย
เก็บไว้ เคลียร์เฉพาะส่วนที่เราจะปลูก บ้านแล้วนี่น่ารักเชียวนี่ไม่ใช่ของเรานะคะ
<chuckles> ของเราแค่ต้นไม้ตรงนี้นะ
นี่เราแค่ต้นไม้นะคะ นี่ ไม่ต้องกลัวเลยเนาะหล่มสักขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
สถานที่ใกล้เคียงอ่ะมีอะไรยังไงเดี๋ยวน้องกายปักไว้ใต้หมุดนะคะ
ได้เลยค่ะ
เนื้อที่ 6 ไร่อยู่อำเภอ
หล่มสักค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ท่องไว้ฝากเนื้อฝากตัวน้องกายฝากเลยค่ะ
ค่ะ ฝากเพจที่ดินแบ่งล็อกโซนธรรมชาติด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพจที่ดินจัดสรรเวล 99 ด้วยนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
วันนี้เรายังไง
เดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีรายละเอียดยังไงน้องสกายจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้องกายกับพี่เกลาไปก่อนนะ
น่ารักมากเลยนะคะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ